สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้เจอกันเช้าวันจันทร์นะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ของเราวันนี้อุปกรณ์ก็มีสีเทียนนะคะ เด็กๆ วันนี้เขาให้เด็กๆนะคะ วาดภาพด้วยสีเทียนตามจินตนาการและระบายสีให้สวยงามนะคะ อุปกรณ์ก็มีสีเทียนเราเริ่มใช้กันเลยครูให้วาดกับสีเทียนสีดำมาวาดกันเลยนะคะ เด็กๆ วันนี้ครูจะวาด รัชกาลที่ 9 ค่ะ เด็กๆวาดตกแต่งได้สวยงามเลยนะคะ จะวาดอะไร เสร็จแล้วนะคะของครูอาเสร็จแล้วเราก็มาระบายสีกันค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาระบายสีกันนะคะเด็กๆ เวลาระบายสีเด็กๆ ไม่ต้องรีบนะคะ ระบายอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะเด็กๆ เด็กๆระบายอย่าให้เห็นสีขาวนะคะเด็กๆ แล้วก็ไม่ต้องรีบเวลาระบายสีแต่ให้ระบายไปในทางเดียวกันนะคะเด็กๆ เสร็จแล้วนะคะเด็กๆสวยไหมคะ สวยไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ ใครจะเขียน หนูเกิดในรัชกาลที่ 9 ว่าฉันรักรัชกาลที่ 9 ก็ได้นะคะเด็กๆเมื่อทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ประเมินตนเอง ผู้ปกครองประเมินถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ